ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังที่เคารพยิ่ง วันนี้ขอเสนอ เรื่องของท่านที่เกิด ลัคนาราศีพฤษภ โดยรวมนะ คือดาวราหูที่จะย้ายออกจากภพวินาศของราศีพฤษภ ภพวินาศของราศีพฤษภก็คือราศีเมษ และ ดาวราหูจะย้ายเข้าราศีมีนวันที่ 17 ตุลาที่จะถึงเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยปี 66 เนี่ย ก็ 6 โมงเช้าจุด22 น.ราศีมีนเป็นภพลาภะของราศีพฤษภ เมื่อ ดาวราหูยกเข้าราศีมีน ถือว่าดีนะ เพราะดาวราหูจรมาจากราศีกุม ซึ่งมีชื่อทางภพว่า ภพกรรมะแปลว่าการงาน เมื่อ เจ้าบ้านภพการงานหรือภพกรรมะเนี่ยจรมาที่ราศีมีน คือภพ ลาภะนะราศีมีนคือภพลาภะของราศีพฤษภ สิ่งที่ ดีๆคือเรื่องงานที่ไม่เคยสะดวก ก็จะคล่องตัวขึ้น พนักงานมีการขึ้นเงินเดือนบ้างมีรายได้เฉพาะ งานเพิ่มขึ้นมีการเจรจาติดต่อสื่อสารทำสัญญาโปรเจกต์ใหม่ๆโดยไม่คาด ฝัน คนที่รอสอบเข้าบรรจุงาน ก็ได้เข้างานโดยไม่คาดฝันเหมือนกันนี่คือราหูเข้าภพเรือนลาภะของราศีพฤษภ ถ้า อย่างนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ก็ไม่ใช่ทุกท่านเสมอไปเพราะช่วงท่านกำเนิด มีดาวจรที่ลอยอยู่ ถ้าเขา จรลอยที่เขาช่วงเรากำเนิดนั้นมาจากภพที่เสียคือภพหริภพวินาศภพมรณะเนี่ย ที่มาสถิตในภพลาภะตั้งแต่เกิดนอนคอยตั้งรับ ดาวราหู ก็ไม่สะดวกที่คิดไว้เหมือนกัน ถ้ามีดาวมาจากเรือนดีๆก็ดีเช่นดาวศุกร์ เจ้าเรือนลัคนาของตัวลัคนาราศีพฤษภเอง และดาวอาทิตย์มาจากราศีสิงห์เจ้าเรือนพันธุ ของลัคนาราศีพฤษภเองนอนคอยตั้งรับอยู่ ที่ราศีมีนโดยไม่มีใครมาเกะกะ ก็จะดีในด้านส่งเสริมญาติผู้ใหญ่ ใน จะมีอะไร ด้านส่งเสริมจากญาติผู้ใหญ่ ในเรื่องของการงานขยับขยาย ให้ทุนเพิ่มเติมและดาวพุธอยู่ถ้าจรมาเป็นเกษตราธิบดีในราศีกันซึ่งเป็นภพปุตตะของ ลัคนาราศีพฤษภเรื่องเอกสารสัญญา ที่ โปรเจกต์งานต่างๆโปรเจกต์งานต่างๆที่เคยค้างไว้ก่อนนั้นก็จะกลับผ่านฉลุยนะอันนี้โดยรวมในสิ่งที่ดีนะ <laughs> ขอพอแค่นี้ก่อนเอาเฉพาะเรื่องของดาวราหูและเรื่องของดาวอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกแล้วก็จะทำ พบ อื่นๆในคลิปอื่นต่อไปวันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาสั้นๆ ก็ ส่วนตัวผมเองก็ชื่ออาจารย์กกสิกรรมนะครับ ก็ถ้าเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ก็ 0931430442 ถ้า จะให้ ดูทางแชทก็กด มาที่เฟซสมชายกสิกรรม ก็จะเห็นหน้าผมสีขาวๆในขอบพื้นหลังนะ ก็ดูเอาตามนั้นทางไลน์ก็เอาตามเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เรา โทรเข้ามาแล้วผมจะรับ ทางไลน์ให้ ก็เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีเพื่อความสะดวก ก็ขอบอกไว้นะ ไม่มีค่าครูแล้วแต่จะกรุณา ไม่มากหรอกเมื่อสมัยก่อนผมดูแค่100 เดียวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึงก็ได้ ไม่จำเป็น เพราะว่า เราทำคลิปกันอยู่แบบนี้สนุกสนุกไป ทำแบบคนแก่ๆอยู่บ้าน สบายสบายไม่ต้องวุ่นวาย เรื่องโหรเดี๋ยวนี้มีกันเยอะ ดูตามผูกดวงตาม เน็ต Google ลองกดไปดู ผูกดวงชะตาเอาเองก็ได้ ก็ ถ้าไม่แน่ใจก็มาโทรมาที่ผมก็ได้ ก็ผูกดวงให้ไม่ ต้องกลัวว่าผิดพลาดผมมีเดี๋ยวจะให้ดูปฏิทินโหรเก่าๆเนี่ย สมัยก่อน20 บาทเนี่ยผมซื้อไว้เยอะ เพื่อปีต่อปีของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วเนี่ย เยอะมากสมัยก่อนนั้นน่ะ ผมซื้อย้อนหลังกลับว่าสำหรับคนที่ เขาจะดูดวงเขาเกิดในสมัยก่อนนั้นน่ะ ผมก็เอา ปฏิทินของเขาและมาดู ปีของเขาก็จะผูกดวงตามนั้นให้ มาสมัยใหม่นี้ก็ไม่ต้องกลัวมีอาจารย์ดี